ในช่วงนี้ก็นะครับของนาคด้วยนะครับ ท่านใดที่จะมาใส่บาตรก็มาเรื่อยๆได้เลยนะครับ การ เชิญการ์ดนะครับให้กับบรรดาพี่น้องชาวหมู่บ้านต่างๆ เพื่อมาทานอาหารในช่วงเช้า หลังจากนั้นเราก็ ประมาณ9 โมงเศษๆนะครับเราก็จะทำพิธีปลงผมนาค แล้วก็มาขอ อาสมาลาโทษกับ พ่อแม่ แล้วก็ปู่ย่าตายายนะครับ แล้วก็ ในช่วงบ่ายนะครับเราก็จะมีเทศ อาสานาคนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ 14 นาฬิกา นะครับก็จะนำนาคไปอุปสมบทที่วัดห้วยถั่วใต้ ของเรานะครับ อันนี้งานถือว่างานใหญ่นะครับเป็นงานบุญ เป็นงานช้างเลยนะครับงานช้างสองเชือกด้วยกัน นะครับ สงสัยเจ้าพ่อได้ แม่นาคจะขึ้นด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับยังไม่ทราบขั้นตอน แต่ที่นั้นก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะครับ งานนี้ไม่ใช่งานเล็กนะครับ อะไรนะ ว่าไงนะ ขึ้นด้วยแล้วขึ้นบทนะเนี่ย ผมก็อยากขึ้นเหมือนกันจะขึ้นได้หรือเปล่า วันนี้รู้สึกว่าคึกคืนนะครับ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับทางคณะเจ้าภาพนะครับที่ได้มีการบวชลูก ถึงสององค์ด้วยกันนะครับ ก็คือคุณสุรนแล้วก็คุณเฉลยนะครับสันติลา แล้วก็มีการอุปสมบทคู่นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วที่ยังเดินทางมาไม่ถึง หรือมาแล้วยังไม่ได้เข้ามาก็ขอเรียนเชิญด้านในทุกท่านเลยนะครับ ในช่วงนี้ก็ ให้ทางดนตรีเล่นไปก่อน เดี๋ยวถ้าทางนี้พร้อมก็จะส่งสัญญาณให้ท่านได้รับทราบ
ขอบคุณพิธีกรด้วยนะครับผม ขอประทานอภัยสักนิดนึงกันแล้วกันครับเมื่อกี้ เมียน้อยมือกลองมาหานะครับ ขออนุญาตนะ มือกลองไปเข้าห้องน้ำนะครับผมช่วงนี้นะฮะ